และนอกจากนี้แล้วทางทิพยประกันภัยก็ยังได้จัดทำโครงการ TIP Face Shield แทนความห่วงใยสู้ภัยโควิดอีกด้วย Face Shield ตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ขายดิบขายดีนะคะคุณผู้ชมคะมีการทำส่งให้คุณหมอให้พยาบาลในการป้องกันเชื้อโรคแล้วก็หลายคนเนี่ยสวมใส่
ครับ
face shield กันเวลาออกจากบ้านเพราะว่ามันช่วย
ครับ
save อีกทางหนึ่งหลังจากที่ใส่หน้ากากอนามัยแล้ว
ใช
แต่ต้องย้ำว่าใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นหลักนะคะคุณผู้ชมล้างมือใส่หน้ากากอนามัยเป็นหลักใส่
่
face shield เพิ่มอันนี้อาจจะเป็น prop ส่วนหนึ่งเป็น prop เป็นแฟชั่นอีกส่วนหนึ่งก็ช่วยป้องกันละอองน้ำลายหรือละอองสารคัดหลั่งได้อีกทางหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
โดยในกิจกรรมนี้ค่ะดรสมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานจิตอาสาทิพยประกันภัยจากสำนักงานใหญ่และสำนักงานสาขาทั่วประเทศห่วงใยแพทย์และพยาบาลรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ผู้เสียสละจึงได้จัดโครงการ TIP Face Shield ค่ะมอบความห่วงใยสู้ภัยโควิดร่วมแรงร่วมใจกันจัดทำหน้ากาก face shield คือชื่อเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกกันว่าหน้ากากกันกระเด็น
อืม
จัดทำกันจำนวน หนึ่งหมื่น ชุดนะคะทำที่อาคารทิพยประกันภัยสำนักงานใหญ่พระรามสามเพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะเบื้องต้นจะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์สวมใส่ป้องกันในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจรักษาประชาชนซึ่งปัจจุบันได้มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่เป็นจำนวนมากอย่างที่พี่แจ๊คเล่าให้ฟังไปตอนแรกนะคะ
ครับ
ทิพยประกันภัยขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละเพื่อให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และขอให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้อย่างปลอดภัยกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว แฮชแท็ก ห่วงใยเป็นที่สุดทิพยประกันภัยค่ะเดี๋ยวเราลองฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดสักนิดหนึ่งนะคะ
การที่เราสามารถจะรวมพลังรวมแรงใจของชาวทิพยประกันภัยในการสร้างหรือผลิตเฟสชิลด์ขึ้นมานั้นนะครับเป็นความมุ่งมั่นเป็นความตั้งใจของเพื่อนพนักงานของทิพยประกันภัย ที่อยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะแสดงความขอบคุณแสดงความห่วงใยจากทิพยประกันภัยผ่านไปยังบุคลากรทางการแพทย์ในทุกระดับชั้นนะครับโดยในเบื้องต้นนี้นะครับเราได้ร่วมกันผลิตเฟสชิลด์นี้ขึ้นมาจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับในล็อตแรกนี้เราก็จะมีการมอบให้กับสถานพยาบาลสองสถานพยาบาลหลักในกรุงเทพมหานครนะครับก็คือโรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ซึ่งทั้งสองโรงพยาบาลนี้นะครับเป็นสถานพยาบาลที่รับผู้ป่วย โควิดเข้าไปรักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากนะครับ นอกจากการส่งมอบเฟสชีลด์แล้วนะครับเราได้ได้มีการ จัดหาชุด พี พี อี หรือว่า Personal Protective Equipment นะครับที่จะส่งมอบให้กับทั้งสองโรงพยาบาลด้วยในการที่จะให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์นั้นใช้ในการปกป้องตนเองด้วยครับแล้วก็เราอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเรามีถุงมือทางการแพทย์อยู่ สองแสน ชุดนะครับชุด พี พี อี เราสั่งมา หนึ่งหมื่น ชุดนะครับซึ่งกำลังจะได้รับการส่งมอบในวันที่ สิบห้า นี้นะครับนอกจากนี้เรายังมีถุงคลุมเท้านะครับถุงคลุมรองเท้าด้วยนะครับเรามีแบบสั้นระดับข้ออยู่ทั้งหมด เก้าพันเจ็ดร้อย ชุดนะครับแล้วเรามีแบบยาวถึงมาถึงครึ่งแข้งอีก ห้าพัน ชุดก็จะมีการส่งมอบให้กับสถานพยาบาลต่างๆด้วยครับ